สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้าครับถนนชัยภูมิบ้านเขว้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ปกติตลาดนัดแห่งนี้เพิ่นจะเปิดทุกวันพุธนะครับ แล้วก็วันเสาร์เพื่อพี่น้องผู้ใดมาวันธรรมดาบ่ได้ก็สามารถมาย่างเลือก เบิ่งเลือกซื้อวันเสาร์ได้เลยครับ แต่วันเสาร์นี่ก็ที่บ่หลายดอกครับก็ที่มีงัวมีควายเข้าพอประมาณครับผมเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้เอางัวมาตัวหนึงเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ของเจ้านี่อย่างไหนโบสตัวเดี
ครับโบสครับ
เป็นผู้สาวเนาะเป็นงัวสาวงัวหนุ่ม
ครับเป็นผู้สาวครับ ครับ
ความสูงเขานี่ที่ร้อยเท่าไหร่นะห้อยลองกะด้วยสายตาด้วยเขาอยู่ทั้งรถอ่ะ
มัน อยู่ประมาณ100
104ได้บ่ฮอดบ่
ครับประมาณนี้ครับ
ฮอดอยู่นะครับเนาะ
ครับประมาณนี้
อันนี้พ่อเขานี่เป็นพ่อท่านไหนครับห้อย
ก็ ผมก็บ่รู้ว่าพ่อครับเป็นพ่อทางไหนแต่ครับมันเป็นบราห์มันครับ
บามั่นบ่เหรอ บามั่นนะครับเนาะของเขานี่เป็นลูกกระทบ
ครับ ครับมันบ่นั่นมันเป็นมันติดโบสมันเป็นบราห์มันบ่คือคล้ายๆกับว่า
อ๋อ
มันติดบราห์มันนะส่วนใหญ่
ครับ
มาเป็น
ห้อยรับประกันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้อีหลานี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับห้อย
ไป30,000ครับเนี่ย
สามถ้วนเลย
ครับตามส่วน
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเราเลยครับเด้อของเรานี่งามอยู่ได้ครับนะอีหลานะไปได้อยู่
ครับ
เป็นงัวสาว ห้อยขอเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์ติดต่อกับ093
ครับ
5404
ครับ
780
ห้อยยังครับ
ห้อยอุ้ยครับ
ห้อยอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านห้วยตะแคงครับ
ห้วยตะเค็งเนี่ย
อันตำบลโคกสูงนี่แหละ
อ๋ออำเภอเมืองเขานี่เนาะ
อำเภอเมืองครับ
อ๋อเอาให้ได้ปล่อยได้ห้อยเด้อให้มันมานครับ
ครับครับ
ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็หลังจากเบิ่งคลิปก็โทรหาเราเด้อครับเด้อห้อยถ้าพี่น้องอยู่ไกลเด้อ
พี่น้องอยู่ไกลกะเจ้าจังใดกะ
ค่อยคุยกันในค่าน้ำมันเอาเตี่ย
ครับ
เอาจังสั้นเนาะครับเนาะ
เอา รถนี้ส่งครับแล้ว
อ๋อมีบริการรถส่งพร้อม
แต่ระยะครับ ครับ
เอาให้มันมานเด้อห้อยเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวผมวนมันก่อนครับ หัวสาว ห้อยสัปดาห์นี้ราคางัวทั้งบ้านเขานี่เป็นจังไดนะครับ
มันก็ นั่งว่าแหละครับ
สูงบ่ หรืออยากดีดขึ้นเนี่ย
ครับมันสูงดีดขึ้นหน่อยนึงแล้วทีนี้ถ้างาน
อ๋อ
พอเบิ่งสิก็ราคาก็จะดีดกว่าหมู่นั้นน้อยหมู่นั้นก็ดีดขึ้นน้ำแน่คือกันล่ะแต่ว่า
คันพวกงัวโคงงัวซากกับราคาที่ประมาณไหนเนาะ
ครับงัวซากก็ธรรมดา
คันงัวงามก็ดีใครเนี่ยเนาะห้อยเนาะ
ครับก็ครับเริ่มดีด หัวเริ่มดีดแล้วตอนนี้ครับ
ครับครับเอาให้มันมานห้อยขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
ครับครับ แม่ห้อยหวัดดีครับ
สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า
แม่เอามื้อนี้เอางัวมาสองตัวเนาะ
จ้า
เป็นงัวสาวทั้งสองบ่ได้แม่
จ้าเป็นน้องสาวทั้งสอง
อีนางอยู่ท้ายกระบะเขานี่ครับนะ อันนี้ก็เป็นงัวบ้านๆครับบ่แม่หรือว่างัวลูกผสมเนาะ
จ้า จ้า
ตัวนี้อีหลานี่แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ27,500จ้า
27,500อันนี้คือราคาเปิดนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
คุณแม่รับประกันบ่ตำหนิทุกอย่าง
จ้าบ่มีจ้า
บ่มีแล้วครับเนาะเอาส่วนอีนางตัวนี้แม่ อีนางตัวสีเม็ดมะขามนะครับ
จ้าตัวเม็ดบักขาม
อันนี้ ท้องว่างอยู่บ่ครับ
จ้ายังบ่ทันได้ท้อง
เป็นงัวสาวทั้งสองนะแม่เนาะ
จ้าเป็นงัวสาวทั้งสอง
ความสูงก็ที่140ที่ฮอดอยู่เนาะแม่เนาะอีหลาเม็ดมะขามนะ
จ้า
แม่ว่าเท่าไหร่ครับนี่อีหลานะ
ว่าท่อกันว่า27ท่อกันกับอีนี่แหละจ้า
ถ้าพี่น้องเพิ่นยกสองตัวเด้อ
ว่าอยากได้55จ้า
อ๋อยกสองตัวก็ว่าได้อีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่อยู่บ้านใดครับ
ที่บ้านโน้นสะเลาค่ะ
โนนสะเหลานี่ อำเภออย่างแม่
ผู้เขียวค่ะ
โอ้มาจากภูเขียวที่ไหนครับ
ค่ะ
โอ้แม่มีเบอร์โทรศัพท์บ่
มีจ้ะ
ขอเบอร์ติดต่อหนะครับ
088
ครับ
344
ครับ
5450
แม่อย่างครับ
แม่โนเดียนค่ะ
แม่หนูเดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
พี่น้องผู้ใดสนใจและอยากเบิ่งคลิปแล้วก็โทรหาคุณแม่ได้ครับเด้อคุณแม่ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้แล้วเพิ่นบ้านอยู่ไกลเด้อเพิ่นมีรถมาส่งแม่ไปส่งได้บ่
ก็
หรือว่าค่อยคุยกัน
จ้าค่อยคุยกันมีรถรับส่ง
เนาะค่าน้ำมูกน้ำมันก็ว่ากันนะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับ
รถรับส่งก็มีอยู่หรอก
ขอบคุณนะแม่เด้อให้ได้ปล่อยได้ครับเด้อวันนี้เด้อครับ
จ้าจ้า
คุณแม่อาทิตย์นี้ราคางัวเป็นจังไดเนี่ยตามที่แม่เรียนน้ำหนักนะ
แม่น้ำมันเดี๋ยวนี้งัวเป็นจะเป็นนิ่งๆไหมคะ
นี่ครับ
จ้าราคางัวบ่นั่นปานใด
ยังบ่ดีขึ้นจักหน่อยเลยแม่
จ้ายังบ่ดีจ้ะ
แต่ก็พอไปได้
จ้าก็พอไปได้เพราะนั่นพอสูสีอยู่นี่แหละจ้า
อ๋อ ครับครับครับเอาคุณแม่ท่านให้ปล่อยเลยเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า
ครับครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งบ่แม่ทั้งภูเขียวอ่ะ
บ่จ้ะแค่ลิ้นมันแห้งเท่าใด
อ๋อครับครับ
คือว่า70%คือบ่มีฝนซั่นเด้ค่ะ
เมื่อวานนี้มาจากแหงในอยู่อำเภอเมืองนะ ภูเขียวตกบ่วานนะ
เด้
เมื่อวานนี้ตกบ่แม่
ตกบ่แห้งตกลิ้นๆหน่อยๆ
ห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาหัวงามมาตัวหนึ่งเนาะเมื่อเนาะ
ครับ
เป็นนางแดง ครับ นางแดงตัวนี้ท้องเขาตัวนี้ได้ครับห้อย
ฮะ
ท้องนี่ว่างบ่ตอนนี้หรือว่ามีลูกแล้ว
เอาว่าเพิ่นทับมาแล้ว2 เดือนแล้วครับ
ทับ2 เดือน
ครับ
เขาเอาพ่อท่านไหนลงให้
ไอ้ทับตัวครับ
ทับตัว
ครับ
อ๋อพ่อคอกเนาะครับเนาะ
ครับ
เขาได้ลูกมาจากตัวแล้วเนาะเนี่ยห้อยเบิ้งแล้วนะ
มา3 ตัวเลยครับ
ตัวที่4ในท้อง
ครับ
อ๋อ อีหลานี่ห้อยเปิดไปเท่าไหร่ครับ
อย่าเปิดไว้35เนี่ยแหละครับ
35 อ๋อราคาพอฟังเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ
ห้อยรับประกันทุกจุดเนาะ
ครับรับประกันทุกอย่างครับ
รับตำหนิรับประกันเบิด
ครับ
ครับ เราเปิดไว้35ได้ครับเด้อก็คือ35,000นะครับ ห้อยมาจากไสครับเนี่ย
บ้านวังอุดมตำบลวังตะเข้นะครับ
ไอ้วังตะเข้นี่อำเภอไหนครับ
อำเภอหนองบัวระเวนะครับ
อ๋อหนองบัวระเวอ๋อบ่ไกลแล้วนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องบ้านไกลเพิ่นอยากได้ได้ห้อยเพิ่นมีรถมาหับไปจังไดไปส่งได้บ่
ส่งได้ครับ
แต่ว่าค่อยคุยเรื่องค่าน้ำมันเนาะ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
082
ครับ
157
ครับ
1004
ห้อยหยังครับ
ในแม่นแท้ครับ
แม่นแท้
ครับ
ห้อยคือซื้อมวนแท้
<laughs>
แม่ผู้ใดสนใจงัวท้องอยู่ในคอกกะไร
ครับอ๋ออยู่บ้านก็มีเดี๋ยวห้อย
ครับอยู่บ้านก็มีหลายแม่อยู่ครับ10แม่พละงัวทอง
อ๋ อ ถ้าพี่น้องอยากได้ตัวใดก็ให้เราคุยเป็นการส่วนตัวเด้อครับเด้อว่าก็ให้เราส่งรูปให้เบิ่งเนาะ
ครับครับ
ถ่ายรูปก็ส่งให้เบิ่ง อยู่บ้านมี10กว่าแม่เด้ครับ
ครับ
โอ้ งัวงามเหรอวะเตี้ย
ครับงัวงามครับมันก็แดงนี่แหละครับ
อ๋อครับครับครับ เรารับประกันเด้อครับเด้อทุกจุดว่าท่านละว่าครับ นะครับ เอาให้มันหมานเด้อให้เด้อให้ได้ปล่อยเร็วๆครับผม
ครับ
ห้อยปกติวันเสาร์นี่คือคักแน่บ่
ก็
หรือตามกำลัง
จะมากไปครับมากไปมาจักหน่อยอยู่ดอกสายถึงเข้า
เพราะว่าบ่ได้รีบนะครับเนาะ
ครับบ่ได้รีบ
บ่คือวันพุธ
ครับ
ห้อยหวัดดีครับ
ครับ
เมื่อนี้เอางัวงามมาตัวนึงเนาะ
ครับ
เป็นงัวสาว
ครับ มา14 เดือนครับ
14 เดือน
ลูก SK520 ครับ
ใบรถยังเหลืออยู่บ่ครับ
อยู่หน้ารถ
อ๋ออยู่ด้านรถนะครับนะเรามีใบมีหลอดด้วยครับเด้อเป็นงัวสาวครับ
ล้นธรรมชาติพ่อมครับ
คือเขานี่เขาบ่ได้แต่ง
ครับ
เครื่องดำเนาะห้อยเนาะ
ครับ
รับประกันทุกจุดบ่ครับห้อยอ่ะ
ครับครับบ่มีตำหนิครับ
เนื้อหนังดีแดงดีนะครับตัวเนี้ย
ครับ
สูงนี่ที่ร้อยประมาณเท่าไหร่ห้อย
137ครับ
อ๋อเพราะว่าเขาอยู่ทึ่งรถด้วยครับเด้อกาอ๋อวัดห้อยว่าวัดมาแล้ว
วัดแล้วครับผมวัดแล้ว 137
137นะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
75ครับ
75ขึ้นแล้วครับเปิด
ครับ
กับพี่น้องผู้ใด
ต่อรองได้
พี่น้องผู้ใดสนใจก็หลังจากเบิ่งคลิปจบค่อยโทรหาเรา
ครับ
ห้อยมาจากไสครับ
มันเนินสง่าครับ
เนื้อสง่าเนี่ยหาใกล้ๆห้อยนะอ๋อขอเบอร์ติดต่อนะครับห้อย
ครับครับ ครับ064
ครับ
เอา081ดีกว่าครับ
เอา081 ครับ
081 07 22835
ห้อยอย่างครับ
ห้อยผลตะเนินนู่นนะครับ
ห้อยผลตัน
พ่อใหญ่ผลมันตะเนินนู่นนะ
พ่อใหญ่ผลตะเนินอ๋อรู้จักเบิดเลยอยู่บ้านมีบ่ครับหัวงามอ่ะ
ครับ มันก็ได้มาเรื่อยๆครับ
อ๋อ
นี่ผมไปจับมาเมื่อวานนี่เราผมซื้อเป็นได้
อ๋อแสดงว่าพี่น้องเพิ่นโทรหาเขาก็ไปเบิ่งเนาะ
ครับไปเบิ่งได้เลยครับติดต่อหาผมได้เลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับครับครับอ่ะพี่น้องผู้ใดสนใจโทรหาเราด้วยครับเด้อ75เนาะครับนะ
ครับห้องไว้ 75
ครับครับ ต่อรองได้แล้วว่าครับ
ครับครับ
อันนี้งัวงามของเราครับ อันนี้เป็นลูกผสมแล้วว่าแม่เขากับพ่อเนาะห้อยเนาะ
บอกครับแม่หัวรุ่นธรรมชาติแม่มั่นเลยครับ
แม่ก็ล้วนธรรมชาติเลยอ๋อครับ
แม่มันขอแสนกว่าบาทแล้ว
แม่ขนาดนี้ครับ ห้อยราคางัวอาทิตย์นี้เป็นยังไงเนี่ยห้อย
ตอนนี้งัว
อาทิตย์ที่ผ่านมานะ
บ่ทันเรียนมาได้หรอกครับท่าน
แต่ก็พอไปได้
พอซื้อขายจะขายเป็นประจำ
ถ้าเป็นงัวงามเนี่ยพอไปได้นะครับเนาะ
ได้ไหมครับโอ้ผมขายทุกมาทุกนัดแหละครับงัวงาม
เห็นปะแต่ถ้าเป็นงัวซากงัวโค้งเด้
ก็เลือดเตี้ยตัวครับ
เนาะอันนั้นก็อยากฝืดๆเนี่ยนะครับเนาะ
กับราคามัน
ครับครับครับให้มันมานเด้อห้อยเด้อ
ครับผม
ให้มันมานครับ ห้อยตาลมื้อนี้ตั้งใจว่าที่มาเอาได้นะครับมื้อน่ะ
โอ้มาหาเบิ้งนะครับคุณหัวหน้า
ท่านถือตายัง
ยังบ่ทันตึกตาเลยครับ
เอาเฝ้าหาวะมันก็มีสำเนียงละมั้ง
ครับมันมีทั้งมีและฝุ่นว่ามื้ออื่นไปบ้านเดือบ่คุณหัวหน้า
มื้อไป ห้อยหวัดดีครับ
ครับผม
มื้อนี้เอาหัวงามมาคู่นึงเนาะ
แมนครับ
ลูกเขานี่บักหลาด้วยนะครับ
แมน
บักผู้
บักผูอย่างดี
พ่อเขามีประวัติบ่ครับพ่อเขาอะ
พ่อเขาบักซีว่าอย่างดีคนเดียวแต่ว่ามันบ่มีลูกนมให้
ใบหลอดยังมีอยู่บ่เหลืออยู่บ่
บ่มีครับบ่มีแต่ว่ามันบ่มีนมให้มันลูกกิน
อ๋อ โอ้อีนางเนี่ยเตี๋ย
ครับครับมันนมหลบ
โอ้น้องเขาหลบ
แมน
พาก็ได้บ่กี่เดือนแล้วเดือนห้อยเนาะ
ครับ
ท้องเขาตอนนี้ว่างอยู่
แม่ท้องแล้ว2 เดือนกว่า
ฮะ ท้อง2 เดือนกว่าเลยครับ
2เดือนกว่าแล้ว
โอ้เอาพ่อหน่อยลงให้เขา
จับใส่พ่อบ้านไว้ท่าน
โอ้เพิ่นทับคอคอก
คอกไว้
เขาได้ลูกตัวนี้เป็นลูกแรกบ่ครับนะ
แม่ลูกแรกครับ
อ๋อลูกที่สองในท้องนะครับเด้อ
แม่
นะครับความสูงเขาที่ประมาณเท่าใดนะห้อย
135ขึ้น
135ขึ้น
ครับ
ไปแปะ104เกือบได้เนาะ
ครับครับ
เพราะว่าเขาสูง คมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อห้อย
73,000
73,000คือราคาเป็นคู่
ครับ
แต่ถ้าเพิ่นเดี่ยวเต็มเมเด้
60,000
60,000ลูกเด้ครับ
ลูก 15,000 คันแยก
15,000 อ๋อคันแยกครับครับ ห้อยมาจากไสครับ
จากทรัพย์ใหญ่
อ๋อซับใหญ่บ่ไก่ตรงเนาะ
ครับครับ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับห้อย ครับ
087 253 0129
ห้อยหยังครับ
ห้อยบุญเหรียญ
โอ้อยู่บ้านมีบ่พ่องัวงามมะ
อยู่ ครับครับ
บ่อยู่บ้านมีบ่งัวงาม
มีอีกสองแม่ครับ
มีสองแม่
ครับ
งามคือกัน
งั้นก็นี่ทองทั้งสองแม่
โอ้ว่าไว้เท่าใดเนี่ยนั่นน่ะ
สองแม่ผมจะเอา120,000ตัวละ60,000
ตัวละ 60,000ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากเห็นก็คือโทรหาเจ้าแล้วก็ให้
ครับ โทรหาเบอร์นี้ได้ครับ
โทรหาเบอร์นี้แล้วก็ให้เบอร์นี้ส่งรูปไปเบิ่งเนาะ
ครับจะ พวกครับผม
ส่งทั้งไลน์ทั้งเฟซก็ว่ากันไปนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ให้มันหมานนะพ่อเด้อ
ครับผมครับผม
พ่อตาวันนี้เอาหัวงามมา3ตัวเนาะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวอีหลาดังๆนี่ก่อน
อีหลางดังนี่30,000ครับ
30,000อีหลานี่เป็นงัวสาวบ่ครับ
ครับ
งัวสาวเนาะ
สาวแล้วมันทับแล้วนะท้องติดแล้ว
เอาพ่อท่านไหนทับให้เขาครับพ่อพันธุ์น่ะ
พ่อพันพ่อน้ำบ้านนี่แหละพ่อบามัน
อ๋อพ่อบามันอยู่กับคอกเนี่ยเนาะอยู่กับบ้านได้จากเดือนแล้วก็พ่อ
ครับ ครับ ได้3 เดือนกว่า
3 เดือนก็พ่อรับประกันทุกจุดบ่
กะ
ขาทุกขาทอนมดลูกไหล
รับประกันเบิดแล้วครับ
รับประกันนะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขาเล็บดีเนาะพ่อเอาส่วนโคมนี่ที่ไหนพ่อ
นะ
โคมนี่
ผมนี่45,000นะครับ
สี่ปัญหาลูกเขานี่บักผูเนาะ
ลูกตัวผู้
แม่เขาตอนนี้ได้ท้องหรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อยังท้องเป่าอยู่
ครับ
ครับ45,000
ครับ45,000
พ่อห้อยมาจากไสครับ
งัวมาจากจัตุรัสครับ
พ่อมาจากจตุรัสจ้ะ
ครับ
โอ้มาจากบ้านไหนพ่อ
จากบ้านกอกครับ
โอ้มาจากบ้านกอก
ครับ
พ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่เพื่อพี่น้องเพื่อนสนใจ
นี้ครับ
เอาเบอร์โทรพ่อ
081
ครับ
069
ครับ
1096
พ่อห้อยอย่างครับ
สอบพ่อบุญมี
พ่อบุญมี
ครับ
ให้ได้ปล่อยเลยเด้อพ่อเด้อให้มันหมานครับผม
ครับผม ครับผม
มื้อนี้มากับหลานน้อยเนาะ
ครับ
มากับบักหลาโอ้เอา
เอาไปกินเขา
ห้อยหวัดดีครับ
ครับ
มื้อนี้เอางัวมา4ตัวเนาะ
ครับ
โคมหนึ่งกับอีก2ตัวเป็น4เอาโคมนี้ก่อนครับแม่ลูกนะ ลูกนี่ ไออีหลาหรือบักหลาครับ
อีหลาครับ
อีหลาพ่อเขาท่าไหนครับลูกนะ
พ่อเป็นพ่อฟอกบามันนี่ครับ
อ๋อ
ลำพญากลาง
คือพ่อแสดงเนาะเลือดอ๋อเลือดร้อยบ่พ่อเขาเนี่ยฮะ
เพื่อก็เรียบเกือบร้อยไปนะครับ
เกือบร้อยนะครับเนาะ ท้องเขาตอนนี้เลยครับ แม่เขานะ
อะไรครับ
แม่เขาตอนนี้ท้องหรือยังครับ
ยั่งครับ
ท้องว่างอยู่
ครับ
โคมนี่แม่ลูกนี่ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
69,000
69,000ราคาเปิดนะครับเนาะ
ครับต่อรองในนิดหน่อย
ครับห้อยรับประกันนะครับเนาะ
ครับ
รับประกันตำหนิทุกจุด
ใช่ครับ
แม่เขานี่มีลูกมาแล้วจากตัวครับ
ประมาณ3-4ตัว
ตัวที่ห้าในท้องบ่คันมีอ่ะ
ครับ
อ๋อตัวที่ห้าในท้องเราเปิด69มันบ่
ครับ
69เลยครับเด้อ แล้วรับประกันตำหนิทุกจุดครับ ส่วนอีหลายืดท้ายกระบะตัวนี้ครับที่น่ะ
29,000ครับ
29,000อีหลานี่เป็นหัวสาวบ่ครับ
ครับสาวทองว่าง
สาวท้องว่างครับ ครับ สูงที่ร้อยประมาณเท่าไหร่นะห้อย104ฮอดบ่ เนาะสูสี ครับเอาส้นบักหลาที่ไหนครับ บักหลาน้อยตัวนี้
หลา17,000ครับ
โอ้บักหลาเนี่ย17,000ได้อครับเด้อ ได้จากเดือนบุครับบักหลาน่ะ
10 เดือนนี่ครับ
อ๋อ ห้อยมาจากไสครับ
มาจากจตุรัสครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อได้ห้อย
081
ครับ
760
ครับ
1219
ห้อยอย่างครับ
หอยเตี้ย
ใครได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อให้มันมานครับผมครับครับ พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อได้เอางัวมาหลายโตเนาะ ส่วนมากที่เป็นงัววัยรุ่นของเขาเนี่ยครับเนาะ
เป็นงัววัยรุ่นงัวสาวงัวนมเหรอครับ
งัวสลับเอาไปขุนบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
อ๋อมีทั้งงัวผู้งัวแม่บ่ครับนี่นะ
แม่นครับงัวผู้ก็มีงัวแม่ก็มี
ส่วนมากเป็นงัววัยรุ่นงัวสาวๆครับ ราคา ต่ำสุดเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อห้อย
สูงก็15,000 16,000
หมื่นต้นๆนะครับเนาะ สูงสุดเด้อครับ นี่พ่อห้อย สูงสุดเท่าไหร่ครับ
20,000ครับ
โอ้ราคาพอฟังนะครับเด้อ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปขุนนะครับเนาะ เอาไปขุนเอาไปดอมไว้ครับเพิ่นงัวสาวก็ไปดอมไว้ ราคาพอฟัง พ่อห้อยเรามาจากบ้านข่าวเด้อครับเด้อ มื้อนี้เอามาหลายแล้วมื้อนะครับนะ
เนี่ยมา14 15ตัวครับ
14 15ตัว ครับเรามาจากบ้านข่าว
แม่น
เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจหลังจากเบิ่งคลิปจบค่อยโทรหาเรา อยู่บ้าน
ครับ
ส่วนมากก็ได้วิ่งได้งัวขุนนั่นบ่ครับ
ครับอยู่บ้านก็มี อยู่10กว่าตัวแล้วครับอยู่บ้าน
แต่ว่าส่วนมากงัวแม่ลูกนี่เขาจะบ่มีเนาะเป็นโคม
มีครับมีแล้วงัวขุนแบบนี้
อ๋อส่วนมากพ่อห้อยเราที่เน้นงัวขุนเด้อครับเด้อ พี่น้องเบิ่งคลิปจบก็อยากได้ก็ค่อยโทรหาเรา
ครับมีงัวปู่ หัวปู่หลายๆครับหัวปู่หัวแม่
อ๋อครับครับครับ ราคากับพอฟังเนาะหลักหมื่นหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ หลักหมื่นต้นๆนะครับ
ครับ
รอด20,000ลงมา
อ๋อเอาพ่อห้อยขอเบอร์ติดต่อเนี่ย เบอร์โทรศัพท์อ่ะ ห้อยสมานนะครับเนาะ
ครับครับ
ให้มันหมานเด้อพ่อห้อยเด้อมื้อไหนเด้อ
ครับครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับผม โอ้เรามาหลายครับหัว ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เอางัวมา3ตัวเนาะแต่ว่าหักปล่อยไป2แล้ว4 เม็ดมะขามนี่เราปล่อยหมดแล้วครับเด้อ2ตัวครับเหลืออีนางขาว นางขาวนี่ เขาท้องบ่ครับตอนนั้นห้อย
ยังครับยังไม่ได้ทานครับยังไม่ได้ทานครับ
อ๋อท้องเขาว่างอยู่
ครับว่างอยู่ครับ
เขามีลูกมาจากตัวแล้วครับนะเบิ่งแล้ว
ได้ลูกมา3ตัวแล้วครับ
ตัวที่4ต่อไปอ่ะ
ครับต่อไปตัวที่4
เขาสูงประมาณเท่าไหร่นะห้อยกะด้วยสายตา
อ๋อที่ว่า
103คือ100 104ฮอดบ่104บ่ฮอดหรอกเนาะ
ครับ135นี่นะครับ
ครับ ว่าไว้เท่าไหร่ครับนางขาวน่ะ
ว่าอยากได้30,000ครับ
30,000
ครับต่อรองกันได้อยู่คนเดียว
ราคาว่าดีครับยังต่อได้อีกแล้วว่า ห้อยรับประกันทุกจุดนะครับเนอกตำเนีย
ครับประกันขายแข้ง
ครับ อีขาวด้วยครับเด้อนางขาว ขอเบอร์ติดต่อได้ครับห้อยเบอร์โทรศัพท์
099
ครับ
873
ครับ
1295
ห้อยหยังครับ
ห้อยก่อนครับ
มาจากใส่ห้อย
มาแต่ น้ำตกตาดครับ บ้านตาด
บ้านตาด
ครับ
ทางไหนเหรอบ้านตาดอ่ะ
ทั้งตลาดแรงครับ
อ๋อทั้งบ้านข่าวบ้านข่าวอ๋อ
ตลาดแรงครับ
ครับครับให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อให้มันหมานครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ ส่วนสองตัวนี้เราปล่อยไปแล้วครับนะพี่น้องมาเอาไปแล้ว
ครับปล่อยไปแล้ว48,000ครับ
คู่นึงน่ะนะ
ครับ
อ๋อโอ้ราคาพอฟังนะครับน้องงัวเนาะ
ให้ผู้เฒ่าไปเลี้ยงเคยไปซื้อน้ำเพิ่น
อ๋อเพิ่นเลยเพิ่นมา
เพิ่นมาตลาดก็เลยขายเพิ่น
เพิ่นเลยมาเอาเนี้ยไปดอมไปต่อว่าเตี้ย
ครับ
ครับ คู่นี้เราปล่อยเลยครับเด้อนะ48ไปเลี้ยงเขาเดี๋ยวก็ได้กำไรหรอกนะ พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับ
เมื่อนี้เอางัวมา3ตัว
ครับ
ตัวอีแม่ใหญ่นี่ก่อน
ที่แม่ใหญ่นี่อันว่าไว้45,000ครับ
ราคาวาเนาะห้อยเนาะ ท่องตอนนี้ได้ครับ
ก็เขาบอกว่าท้องได้เดือนกว่าแล้ว
พ่อทั้งใดเอาลงให้เขาครับ
เพราะนั้นเขาอันทับตัวจริง
ทับโค้มตัว
ครับทับตัวจริง
อ๋อ ทับตัวจริง
ครับ
ครับ
แต่ว่าจะติดบ่ติดเขาก็รับประกันไม่ได้เนาะอันพอจะเดือนกว่า
เพราะว่าพ่อก็นำเข้ามาแต่ว่าอีหลานนี่เขาก็รับประกันตำหนิทุกจุดเนาะ
ครับ ครับตรงนี้บ่มีปัญหาตรงนี้ครับ
บ่มีปัญหาเรารับประกันได้ครับเด้อเอาที่นี่บักผูน้อย2ตัวอยู่ท้ายกระบะครับ
แม่น ผู้น้อยนี่ว่าไว้ตัวละหมื่นครับ
มาพ่อยางให้เบิ่ง
ว่าไว้ตัวละหมื่น
บักผูนี่เป็นงัวบ้านเขานี่บ่เหรอ
อย่างว่าบามันผสมนี่แหละครับ
อ๋องัวผสมเนาะ
โมเมนไทยครับ
งัวไทยตอนนี้หายากเนี่ย
ครับ
ตัวละหมื่นมาที่ครับ
ครับตัวละหมื่น
เป็นบักผูแล้วครับเด้อ
หลุดได้เนี่ยเล็กน้อย
ก็ที่บ่กี่เดือนดอกเนาะ
ครับ
เอาไปเรียบสำหรับ
ก็อยู่มัน5-6 เดือนอยู่
เพิ่นผู้ใดเพิ่นเอาไปเลี้ยงขุนเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
086
ครับ
247
ครับ
0525
พ่อห้อยอย่างครับ
ห้อยแหล่
มาจากใส่พ่อ
อยู่บ้านข่าวครับ
อ๋อใกล้ๆนะ
ครับ
เอาให้ได้ปล่อยเลยพ่อเด้อให้มันหมานครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ